อร่อยค่ะเหมือนเหมือนลูกอมเลยอ่ะ
รสชาติก็อร่อยค่ะคือจะเหมือนรสชาติจะเหมือนกับผลไม้เบอร์รี่อะค่ะผสมแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติเหมือนอ่า ผลไม้พวกเบอร์รี่สตรอเบอรี่ เหมือนเรากินลูกอมของเด็กๆก็อร่อยดีหวานดีเปรี้ยวด้วย
เออก็เปรี้ยวๆอร่อยดีค่ะ กินง่ายค่ะ
ก็อร่อยดีค่ะ เหมือนขนมเลย กินง่าย
ก็รสชาติอร่อยดีอะค่ะ มันจะเปรี้ยวๆเหมือนเรากินส้มหรือว่าพวกเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อร่อยนะคะ มันเหมือนกินขนมเลยอะแอบมีซ่านิดนิดอะไรอย่างงี้
รสชาติก็อร่อยค่ะชอบ รู้สึกถูกใจที่มันมีที่มันกินง่ายเหมือนกินขนมเนี้ยค่ะ
มันจะ อมเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะคะ อร่อยมากนะ กินทีแรกถูกใจมากเลยอะค่ะ
รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ จะออกหวานๆแล้วก็เปรี้ยวๆอะค่ะ เรียกว่าโดนใจสำหรับสาวๆทุกคนเลยอะ